สวัสดีครับ มาพบกับผม 9Golf English คลิปนี้ขอเสนอคำว่า
Abate.
สะกดว่า
A B A T E.
ถ้าเป็นสำเนียงอเมริกันจะออกเสียงว่า
Abate.
แต่ถ้าเป็นสำเนียงอังกฤษหรือบริติชจะออกเสียงว่า
Abate.
เป็นคำสกรรมกริยา คือคำกริยาที่ต้องมีกรรมหรือผู้ถูกกระทำมารับ แปลว่า ลดลง ลดน้อยลง สิ้นสุด บรรเทา เบาบาง ย่อหย่อน ซาลง ส่าง ทุเลาลง ในวงเล็บศาล เลิกล้ม ในวงเล็บคำสั่ง เลิกล้ม เลิก ระงับ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะครับ
In an hour or so the storm would abate and they could leave.
ภายใน1 ชั่วโมง หรือไม่ก็ให้พายุสงบลง จากนั้นพวกเขาจะสามารถออกไปได้ ถ้าเป็น
Abated.
สะกดว่า
A B A T E D.
ถ้าเป็นสำเนียงอเมริกันจะออกเสียงว่า
Abated.
แต่ถ้าเป็นสำเนียงอังกฤษจะออกเสียงว่า
Ablated.
เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า ทำให้น้อยลง ทำให้ลดน้อยลง ทำให้สิ้นสุด ทำให้บรรเทา ทำให้เบาบาง ทำให้ย่อหย่อน ทำให้ซาลง ทำให้ส่าง ทำให้ทุเลาลง ทำให้เลิกล้ม ทำให้เลิก ทำให้ระงับ ในวงเล็บ หายใจอ่อน มาดูประโยคตัวอย่างกันนะครับ
He looked up at the gray overcast sky and wondered how it was possible that the storm could have abated so quickly.
เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้ามืดครึ้มสีเทา และสงสัยว่ามันเป็นไปได้อย่างไร ที่พายุนี้สามารถซาลงได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเป็น
Abatement.
สะกดว่า
A B A T E M E N T.
ถ้าเป็นสำเนียงอเมริกันจะออกเสียงว่า
Abatement.
แต่ถ้าเป็นสำเนียงอังกฤษหรือบริติชจะออกเสียงว่า
Abatement.
เป็นคำนาม แปลว่า การทำให้น้อยลง การลดน้อยลง การทำให้สิ้นสุด การบรรเทา การเบาบาง การย่อหย่อน การซาลง การส่าง การทุเลาลง ในวงเล็บ ศาล การเลิกล้ม ในวงเล็บคำสั่ง การเลิกล้ม การเลิก การระงับ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะครับ
This trend shows no sign of abatement.
แนวโน้มนี้แสดงให้เห็นว่าไม่มีสัญญาณของการลดน้อยลง ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากให้ทำคลิปต่อไปอีก ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ และกดติดตามกันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ